ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับเราอยู่กับบ้ามีแล้วก็ทีมงานอีสานบ้านข่อยเองอืม
แนวกับบางอยู่ดอก
อืมอืมปอบมิด ขาวดอกผู้ตาบ้าวเกาหลี อ่าแล้วก็น้องแจ้เอ่อบ้าวโพไส้ <coughs> กับ ตับดิบอืมบักเดีย อืม
นี่แหละมะเดื่อสีแดงมีแต่แมลงตอมกิน
อืม อืม
ผู้ใดจำได้
อืมอืม
นี่
กับหมูดิบเฮาที่บ่เฮ็ดสุกเพราะว่าทีมงานเฮาบ่มักสุกคันสุกแล้วมันเป็นเป้าแม่นบ่โพไส้ คันสุกโพไส้บอกว่าเป็นเป้าแจ้ลิ้นเราบ่ลิ้นไอ้น้ำเป้ากินแม่
กินเอาไหม
อืมลิ้นน้ำเป้ากิน อืมอ่าพี่น้องผมจวดมาเด้อพี่น้องเด้อมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผม
ขอน้ำนะ
กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง
ขอบคุณครับ
อืม กินไป อืมกินไป ซุ่มกินแล้วละย่าวไปย่าวไป พี่น้องอืม ลุ่มลุ่มเขาเอิ้นว่ารุ่มกินหมูดิบอยู่ข้างดอนผู้ตาลุ่มกินหมูดิบอยู่ข้างดอนผู้ตาจุแซ่บแซ่บกับแก้วบักเวอร์ ว้าว
ลุงอยากเขาได้ยิน
อืม อืมนะ
ลุงดึกมาแล้วมื้อเช้าก็ได้
อืมแต่ผู้มีแต่ผู้อยากเราผู้อยากเขาว่ามี นี่ละทีมงานบ่าวมี เอาซอยงามๆพี่น้องอืม
โอ้ตับหวานหวานนะ
ซอยงามๆ
เอาเอาอันเอาอันปอมิดมาบ่มื้อนี้
บ่มาดอก
เอาดิเราเห็นเหรอบ่เลียปากรอบๆบ่
เงียบอยู่ อืม
ไป
ของหมักปล่อยไปก่อนว่าซั่น
โอ้เลียปากแม่
ของของดีกว่า
ห้วนห้วน
อืม อืม ของดีกว่า
ลาบงัวคุณแล้ว
ใส่มีอยู่อืม อืม
หยิบโรเดอร์ บ่เวอร์บ่ได้มา
เอาแจ้จัดไปบักเวอร์บีบใส่หันแล้ว
เดี๋ยวกำลังจัดอยู่ครับ
ใส่แก้วแล้วบ่
อยากให้แจ้ซี่ไม่พี่น้องเบิ่งจักตอนเหนียวดึงไป ของเสียบของเสียบอยู่กับผู้กินดอก
ลองมึงครับผมหวาน
ผมขออนุญาตนะครับ
ครับ ผู้ใดบ่กินดิบก็ต้องขออภัยผู้ใดบ่กินตับหมูดิบก็ขออภัยอันนี้สิ อยู่ได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่ครับ
คิดว่า
ได้
คันจูได้ยังซอยเด้อ
เอา
บ่ได้แต่หนังนี่ล่ะมันหยาบ
เอาเลยได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ
บะมาบ่เนี่ย
อ่ะ
พูดนะ
ใช่
พูดน่ะ
อืมนี่
โอ้ยคักแต่ว่า
เป็นจังไดครับหวานจ้วย
จับบ่
หวานเลยครับ
อืม
ตับหวานเบิดล่ะตับ
แม่เนี่ย
อืม
หวานเลยบ่
ครับ
หวานเนาะซ้ำ
หวานเลย
เดี๋ยวพ่อใส่สิจุให้เบิ่งติดมันนี่
ตับงัวล่ะ
นี
นี่ตอน่นี้เลย
ของแท้
นี่
ของแท้
อืม อืม
ของแท้นี่ละ
นี่ อืม
เอา
หนึ่งสองสามบู๊
โอ้
ย
ยหยุดนอนไม่หมดแล้วแล้ววันเลย
โป้ขาด
ปมือขาดเบิดเอาเลย
ผมมือขาดฟันเลยติดอยู่มือ
มันนัวเนาะ
ตับเอาไว้ใส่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 ยังน้อยนะใส่ยังน้อยนะพ่อใส่ใส่ยังน้อยนะ FC เจ้า
ตัดแม่
คือเย็นนี่เขาขวามาคันเขาบ่ขวามามันบ่ได้เห็นในคลิปนี่ เขา เขาอยากเห็นเจ้าเอาตรงเจ้าไปไล่อ่านความเมนเด้อ ให้พ่อใส่จัดในแน่เคียงในหมูดิบนี่ว่าซั่น ตะจี้ไตไก่ตับไก่ดิบจัดมาแล้ว
อยู่ยัง
อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว
บ่ทันแล้ว เออ
ใส่ดิบเราบ่ย่าน
โอ้โอ้ยเนี่ยตายกันซะ
อืม
บ่ได้
ซอยม้วนเลยใส่แบบม้วนโกมีน้ำเด้อโกมีน้ำเพียโกมีนะ เพราะโกมีก็มักเด้
อันนี้
โอ้เจ้าเสียวยากปานนี้เลยวะ
บ่บ่กลัวมีจังบ่กลัวมีจังสาร
เฮ้ยเอาจริง เอาจริงเอาจริง เอาจริงพ่อใส่เอาจริงว่ะ
ใส่เอาได้เจ้าต้องข่อยยับปันผุดคนเจ็บแก้ว
อืม
โอ้ยสุดยอด
ผู้ใส่เอาจริงวะ ผู้ใส่เอาจริงวะ
แซ่บน่าว่าจะแซ่บ
อืม
นะ
อืม
โอ้มื้อนี้มาพ้อของแท้อีหลี
ของแท้ข่อยบอกแล้วทีมงานอีสานบ้านข่อยเองนี่อย่าจง
เออเขาได้เอา จัดไป
มันค่าอยู่บ่ใส่ซ้ำนี่คือราคาบ่
เอา
คันค่าข้ออย่าไปกินเด้อ
บ่เอามุมแล้วก็
ผู้ใส่เห็นบ่ได้ย่านมองนี่
บ่บ่บ่ขาดดอกแล้วบ่
ลึดลงไปโลด
ผมเลือดเล่นนะครับ
ขาดดอก
อืม
กระเพาะมันสิย่อยเองดอก
อืม
จากอยู่แต่ก่อน
อืม
อืม
กลืนลงไปปาดเครื่องนึง
เอาปาดอีกเนี่ยปาดอีกเนี่ยพูดไรเจ้าของกะทิใส่ตะปากเจ้าของ
อืมสิเฮ็ด
เงาหมด
อืม
ให้ได้เบิ่งจัดให้ครับผม
เอาเอา
อืม
จัดให้ครับผม
อ่ะลุยบู๊
จัด
เล่ามั่งครับผม
ย
จัดไป
ปอบมิดกะหังมิด
มื้อนี้มาพ้อปอมิดโดยตรงเลยของแท้เลย
กะหังมิด
เอา
ปอบมิด
ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป
ไปเข้าไป
โอ้ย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 
จัด
อาด
โอ้ ย
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ไปสีเลยสีเลย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพวกใส่ม้วนก่อน
เอา
เอาพวกใส่ม้วน
โป้ใส่มุน
ถ้าเบิ่งพวกใส่ม้วนก่อนเราจะสิจึง
หัวใจม่วน
ใส่ใส่บวงเลย ใส่บวงเลย
เอาเอา
อืม
อันนี้มัน
เดี๋ยว
ใส่บวงเลย
บังคน
เรื่องไหน
ใส่แก้ว
อืม
บู๊ยพี่น้อง
นี่ อืม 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 อืม
เฮ้ย
โอ้ยไผว่าบ่แซ่บสั่งเนื้อแซ่บเพิ่นครับผม
นั่นแหละ ของเสียบอยู่กับผู้กิน
ที่พัก
อืม เอานั่น
ไปอีก
เด้ขึ้นมาตอนโปโปใหญ่ๆตอนโปโปใหญ่ๆ
ปักคักเลย
อืม เป็นจังไดเจ้า
ปาด
อืม
บ้าวเกาหลีเขาก็มาเห็นนี่แหละ
อืมไปบอกแล้วมันสุดซ้ำใดทีมงานนี่
นี่ล่ะ ช่องของบ่าวมี
อืม
อีสานบ้านเขาเองกับพ่อพ่อทีมงานเพิ่นละ
จัดไป จัดไป
ครับ
ปู้คัก
ตับ
ตับหมูด้วยครับตับหมูครับผม
ตับ ตับตับตับโอ้ยเนาะนะผู้มักกินก็กินไปพี่น้องมักแบบใดกินแบบนั้นทีมงานเฮาบ่ถิ่มบ่ปลาบ่ลาบ่ลางกันอืม บ่ถิ่มบ่ปลาบ่ลาบ่ลางกันล่ะพุ่น อืมใส่บาดนี้บ้ามีสิเอา
ไปต้ม
ใส่เป็นเป็นใส่ยัดใบกระเดาตัว บ้ามีสิไปต้มแล้วก็ย่างกินแซ่บๆพี่น้อง
ยิงเอายิงเอาเลื่อนใส่ใส่อ่อน
ไอ้อันต้มต้มไปเปื่อยเนี่ยแมลง
โคใส่
อืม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 
โคใส่เอาบ่เอาหนังเลยเอาฝานเปื่อนๆให้หน่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเอา
เดี๋ยวเนื้อมันอยู่
บ้าวเกาหลีน้ำลายเหี่ยพี่น้องอืม
อดบ่ได้
ก็จะไปต้มเบิดละมื้อนี้อืม
แล้วไปต้มไปเนี่ย
อืม
ก็แซ่บโพดเลย
มายามเนี่ยยามแมลงมันกินอีกมัน
อืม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 
บ่นี่ต้ม
แมลงเนี่ย
อืม
ต้มแล้วก็มาย่างเด้อ
ระวังมือเด้อครับ
ต้มมาย่าง
ตอนนั้นละตอนเดียวเลย
ต้มเปียๆ
บ่ต้องซอยบ่ต้องซอยห้างซอยบ่ต้องซอยที่ เอาไป
ใช่แล้ว
อืม อืม
ครับบาโบใส่ครับผมโอ้เจียวกับเจียว แซ่บอีหลี
อืม อืมชัดเจนบ่พี่น้อง
บ่คือปานใด
บ้าวเกาหลีบ่บาน
บ่ต้อง
บ้าวเกาหลีเอามักมันแม่นบ่มักมันกับซีนแบบนี้แม่นบ่นี่แบบนี้แม่นบ่
เอาหามันวะ
ต้องให้หมุนจังซี่พร้อมมาจะเฮ็ดสไตล์นั้นเอาเอาซอยให้ดูต่อไปเฮ็ด
หมุนโป้บ่ เอา เอาซอยหนูบ่เอาหนังบ่เอาหนังหมายถึงซอยไปปุ๊บตัด
ต่อไปจะ บ่เอาหนังบ่เอาหนังบ่เอาหนัง
ว่านี่บ้านะ
ทางขวางได้คือเก่ามันแหละ เอาสิไปต้มอยู่ก็ยังว่า
ก็ว่า
บ่ปาด
อืมอืมเอาเอาเอาแบบไหนก็ได้แล้วถ้าสั่งเพิ่น
น้อยๆนี่ไหมแล้วก็
อืม
มาโดนๆมายามกันพอกัน
อืม อืม
ลองมึงอย่าค้ำดูเอ้า
บ่าวเกาหลีน้ำลายโยด บ่าวเกาหลีน้ำย่ายโยดว่ะ
บ่เห็น
เอาไป
เห็นน้องกินแล้วก็คือคืออยากนะ
อืม ว้ายหมูแซ่บกว่าหมูดิบนี่บ่มีอีกดอกประเทศไทยนะ
ไม่เนียนบ่ล่ะ
บ่หล
อืม
แหนี
เป็นบ่แม่นเย็นเขา
เออนี่นะท่านนี่เออ
เออ
มา
อืม
อ่ะอ่ะ
อุ้ยมันมันก็แซ่บแล้วเนาะ
ผมมือเกี่ยวบ่
อันนี้บ่แม่น
ผมมือเกี่ยวบ่
อืม
บ่แม่นหมูกระทะเด้อนี่บ่แม่นหมูทะเด้อ
อืม
หมูสดๆครับ
หมูแท้ๆ
อืมอืม อืมเอา จวดไป
มาสิจัด
อืมจวดไป อืมจวดไป
หนึ่งสองสาม
อืม
มา ลุย
อืม อืม มันจวดจวดโปมือขาดพี่น้องผม
อื ม
โปมือขาด แมงทาผู้ใส่ข้ามลอกเลียนแบบมันไม่จดลิขสิทธิ์ไว้วะ เขาจะมาดูดโปมือโปมือมึงบ่ได้ดิพ่อใส่เจ้าต้องไปจดลิขสิทธิ์ไว้
ค่อยค่อยสงวนและดิ
เออ
ค่อยสงวนและดิ
ถ้าดูดโปมือขาดนี่ไหม
ห้ามห้ามห้ามมันลอกเลียนแบบเด้อ
เออเอาอันนี้ซอยเป็นตอนบ่เอาหนังเนาะหนังมันเขาสีไอ้นี่
เอาแกะ
ใครเก็บซื้อ
หยาบไหม
นี่
บ่บ่ผมบ่ถนัดครับ
อ่ะนี่เม็ด
อืม
หัว
หนัง
มัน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 
มัน
เลือดได้บ่คำน้อยโพดไอ้คำใหญ่โพดบ่
มัน ลุย
คันคำใหญ่ก็ซอยออก
คำน้อยโพด
ไปบ่ยังว่าจะทายตอนเอาเขา
ฮะ
ว้ายสิไปไข่สิบ่ได้ซอยน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เจ้ากินได้ยังกินกินบ่ได้ยังกินไหม
นะ
นี่มาพ่อของแท้พี่น้อง
อืม
ลุย
ส่วนจุ่มหอดปลาแดก
อืม
เอาลงไป
อืมเอาจัดไป
งานลงไป โอ้ยโอ้ยอันนั้นน่ะ
โอ้ ย
ไปถึงวันแล้ว
เจ้าสุดยอด
มันจะมาไปดูดผม
เจ้าเก็บไว้ได้บ้านเนี่ยเจ้าเก็บลิขสิทธิ์ไว้บ้าน ผู้ใดดอกเลียนแบบบ่ได้
มาได้อันนี้ลอกเลียนแบบไป
โอ้ยกูฉิวดิ
ฮะ
มันจะไปดูดเที่ยงกันยังไงผมเมื่อกูไม่กินข้าวนำนี่แนวนี่ผู้ใดก็ได้
อันนี้ลอกเลียนแบบไปเนี่ย
อืม
เขาไข่มันต้องอันนี้อยู่แล้วของไข่นะ
อืม
ใส่ดูลองมึงดู
อืม
คุณเนาะโอ้
พวกใส่บ่ต้องห่วง
ดูน
นี่
มัน
ยไอ้บ่
ลุย
อืม
จูบุ
อืม
นี่ของแท้
ย
คันเจ้ากินข้าวห่วมผ้ากับข่อยนะข่อยแนะนำหมู่เจ้าทุกคนนะคันจะมาดูดผมเมื่อข่อยเห็นข่อยยันตกเตียงเด้ บ่เอามันสิบ้า มันบ่ได้พี่น้องครับพวกพี่น้องพวกเขากินเขาก็เบิ่งโอ้โห
มันแซ่บนะมันแซ่บเพราะหมู
แม่งเอากันว่าบ่มือไอ้เกินว่าบ่มือกิ้วผู้ใดก็ได้ <laughs> เอา
เออมันเป็นเบาอย่างลีสีตรงเขา
ตับตับเบิดแล้วบ่เห็นข้าวเดียว
ย่างอยู่ดิย่างหลาย
ว่าว่าว่าเอาซอยซอยเบิดเบิดก็เฮาก็ซอยใส่
ขึ้นตั้งรถขึ้นตั้งรถ
อืม
อ๋อเฮ็ดซื่อๆดอก
เอาจัดไปจัดไป
ไม่เฮ็ดนี่แค่น้อย จัดให้
อืมจัดไปจัดไป
ผู้สามารถครับผมผู้ตายครับผมพี่น้องผู้ที่บอกว่าหลาย
อืม อืม น้ำเป้าพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่นนะครับเด้อ
ตะกี้มองนี่มันสิเป็นหยัง
บ่ได้มีเจตนาให้เข้าใจผิดเป็น
ครับ
บ่ทันใหญ่
อย่างอื่น
ตะกี้สิเป็นเขีย
ที่บ่มีเย็นนะ
อืม
วสะอุ่มอยู่หม่องนี้อยู่หม่องนี้
คนเขาบอกว่าไอ้กูย่างใหญ่ทอฟ้าพุ่นตัว
อืม อืม
ไปโจกกินเผิงบ่
อืม
โอ้ยไปว่าบ่
เอาโกโกโก ดึกอีก ตอนนี้ตอนนี้
ดึกเราดิ
นี่
ไว้ว่าเฮ็ดตอนนี้แล้วกูฆ่าข้อนี่
บุ้ยพวกใส่ใส่ซอยใส่กินกินเจ้าของกินลงไปเดี๋ยวบ้ามีป่อน
มีดดิมีดดิ
เอาลงไป
กูคืนบ่ได้ก็โพดใส่ได้อยู่
เอา อืม
ครับ
เนี่ย
เออพอ
พี่แก่
ตับหวานครับตับหวานครับ
ใส่ไว้ เออมีดดี
ตับหวานจวด มีต้นหอมกรับมีบักเดียกินน้ำบักเดียปลาในดอนปูตาของเขามีสิงสาราสัตว์มากมายอะไรเป็นตั้งแต่ลิงลมเนาะพี่น้องเนาะ อืม
กระลอกกระแต
เอามันสุกแล้วบ่บักเดียยัน
หลาย
นี่เบิดครับ
อ๋อสุกแล้วตัวนี้บักเดียสุก
อ่าน
สุกแล้วมันสุกก็มันบ่แซ่บ
คักบ่นี่คักบ่นี่สุกคัก
อืม
บ่สุกบ่
ผู้ใดบ่เคยเห็นบักเดียสุกเดี๋ยวบ้ามีปาดให้เบิ่ง อืม
แมงมีอาจสิมี
ตามมาแต่มันมีเต็มเลย
แมงมีนแหละ
อ๋
นี่บ่มีบ่เนี่ย
เขาได้
อ
ครับนี่ก็บ่เดือภาษาไทยเอิ้นมาเดือบ่
อืม
นี่แหละ
ก็กินได้เด้ล่ะมึงมีเฮากินมันบ่ได้กินเฮาแหม
บ่เป็นหยังเด้เหรอ
มะเดื่อสีแดงมีแต่มะแดงตอมกินนี่แหละเนี่ยแม่นเลยเนี่ย
อืม อืม
แม่นบ่เนี่ยพูด
อืม
ยัวๆอยู่พุ่นแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ
นี่ กินได้คือเก่านั่นล่ะ
บ่ผิดกระบุญ
อันนี้สิเอาดิบอีกว่าครับบ่ดิบบ้ามีสิไปต้มให้
ต้ม
ไปต้มไปต้ม
สิไปรอบปอบ
ต้มซะก่อน
ต้มไปต้มไปต้ม
อืม
โอ้สิไปรอปอบ
แห่ไปต้ม
ไปต้มอืมไปรอบปอบ
ห้วยปอบต้องออกได้มื้อนี้
อืม ปอบต้องออก
คนกินเมื่อวาน
บ้าบ้า บ่บ้ามีก็สิไปรอบไว้ในป่ากวนไม้มองเก่านั่นล่ะ อืม
ไปพาเขาไปเบิ่งให้เด้อ
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ว่าท่านบ่หลี
เขาไปล่อไว้ ล่อไว้แล้วก็เขาไปจอบเบิ่ง
เออนั่นล่อ
อืม
ข่อยนี่สิมาพิสูจน์ข่อยเห็นข่อยเห็นคลิปเจ้าหลายเทื่อแล้ว
อืม
ข่อยอยากพิสูจน์เบิ่ง
อืมพิสูจน์ทราบ
มันสิออกจริงบ่ เออก็ได้พากันซื้อเนื้อไอ้ซื้อไอ้ใส่มา
ลิ้นแม่แจ้ให้รอบวงแม่พ่อใส่ได้หรอบ่โกมิดเจ้าของได้หรอบ่
บ้านนี้
เล่นตั้งตั้งตัวก็ได้ตัวน้ำเป้าซื่อๆสิเป็นหยัง
เอา เอาสิบ้ามี่เขาไปจับกระหังบ่วะนี่หึ
เอาไป น้ำเป้า กินน้ำเป้าว่าผิดเด้อทำท่าซื่อๆอืม
ตีตีใดตีใดตีใด เขาไปเขาเขาไปจับกระหังจับปอบบ่
ว่า
อืม
มือแรงมา
วิชาอะไรบ่หวังย่านนี้เด้อครับผม
เอาสิสิไปลุย
อย่าไปย่าน
สิพา
เนี่ยเจ้าของกินมันอย่าไปย่าน
สิพาบ้าวมีไป
อืม
ความหิวหอยเนาะ
พิสูจน์ ข่อยก็ข่อยก็
พ่อลุงเจ้านั่งนี่นะพ่อลุง
ข่อยก็คิดคือกัน
เขาก็ต้องกินน้ำแล้วต้อง
ไว้หน้าที่เขาเนี่ย
อืม
หันไปจังหน่อย
บ่
อืมบ่เป็นหยังคุยตามปกตินี่ล่ะ
ข่อยข่อยก็คิดคือกันว่า ข่อยสิโซสิโซเลกับผู้เจ้าเด้อปอบมันมีจริง
เอาขอบคุณทุกไรทุกทรัพย์ทุกการที่กตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ
เออมีมีมีจริงบ่คันมีเดี๋ยวพาพิสูจน์
มี กระหังบ่เห็นแต่ว่าปอบมี
อืมอ่ะ
มื้อแรงนี่ล่ะสิ
จริง
เจอกันคลิปหน้า
พาพิสูจน์
อี พี นี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับจุหมูดิบ โพไส้กูมิดทุกคนทีมงานเขาจะไหนมันก็แซ่บนั่นแหละคันบ่แซ่บเขาเจ้าบ่กินกันดอกพี่น้องอืมเอาซ้ำนี่ จว
หิวน้ำครับ กินเขาวแล้วกัน
ด
เดี๋ยวมื้อแรงนี่ไปกับบามี่สิไปพิสูจน์
เออไปแล้วว่าเมียงครับ
ไปพิสูจน์
อืม พิสูจน์ทราบพิสูจน์ทราบ
บ่สิ